จะพามาดูแตงค่ะ เข้าสวนคือเก่าพี่น้อง พามาเบิ่งแตง ตอนนี้ที่สมุทรปราการนะคะ เบิ่งบักแตงข่อยพี่น้องจ้า แตงปลูก ขึ้นข้างจนสุดแล้วพูนยังบ่ทันได้เป็นดอกอยู่ ฮะ ขึ้นข้างสุดแล้ว แต่ยังไม่เห็นดอกเลยสักดอก <laughs> ตอนนี้ก็คือแตง ส่วนตอนนั้นเป็นถั่วฝักยาว อยู่ตรงกลางนั่นก็เป็นมะเขือเทศ ตอนนี้นะคะ นี่ ขึ้นข้างสุดแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ทันมีวี่แววว่าสิเป็นหน่วย <laughs> ยังไม่มีวี่แววเลย นี่ มีอะไรจะให้ดู มีคนสั่งให้ชำต้นบักฮุง มีคนสั่งให้ชำต้นบักฮุงให้ เพิ่นว่าเอาประมาณ100นะคะ100ต้น แต่ว่าตอนนี้เพิ่งได้แค่30ต้นเอง ยังไม่มีดินลง <laughs> เราคงต้องหาดินมาลงอีกนะคะ มากๆ ตัวนี้ก็คือปาล์มหางกระรอก เป็นดอกแล้วก็ลูกเล็กเขาที่เขาหล่นลงมา ก็คืออยู่ใต้ห่มเพิ่นเนาะพี่น้องจ้ะ อยู่ใต้ห่มเพิ่น ตอนนี้ก็ กล้าเม็ดพริกเอาไว้ กล้าเม็ดพริกเอาไว้ให้เขาขึ้นแล้วก็จะ เอาออกมาใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ มีคนสั่งนะคะ สั่งให้ชำให้ เพิ่นว่า เอา100ต้นหรือ200ต้นก็เฮ็ดมาโลดว่าซั่นว่า <laughs> แต่ก็ยังทำไม่ได้เยอะนะคะ มันเป็นผื่นแพ้น่ะเพื่อนๆ เป็นผื่นแพ้นะคะ ผสมดิน จากการผสมดินปลูก เป็นผื่นเลยจะให้ดู นี่เต็มแขนเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ เป็นผื่นแพ้ ไปหาหมอนะคะ ตอนนี้ก็ไปหาหมอแล้วก็ให้ยาแก้แพ้มากิน กินยาแก้แพ้หมอแล้วโอ้ยนอนตาตูบตาโปพี่น้องจ๋า คันนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นตุ่มแพ้มาก เกาจนบ่ได้หลับได้นอนพี่น้องคันหลาย จากการผสมดินปลูกนะคะ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นจะมีสารอีหยังอยู่ในดินหรือเปล่านะคะ พี่น้อง อยู่ใน ดินปลูกก็จะมีปุ๋ยคอก แล้วก็จะมี กาบมะพร้าวสับ แล้วก็จะมีดิน ก็จะเอามาผสมกันเททั้ง3อย่างลงใส่กะละมัง แล้วก็จะผสม แต่คืออยู่ทางบ้านก็เทใส่กะละมังปูนนะพี่น้อง แล้วก็จก ส่งโหลด แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่มีกะละมังปูน ก็เลยเทใส่กะละมังน้อย แล้วก็เอามือส่งเอา นะคะ ทีนี้ก็จะมาดูต้นพริก ปลูกใส่กระสอบ ปลูกใส่กระสอบมันก็กำลังงามนะคะ นี่ ส่วนตอนนี้ก็คือแตง โอ้ ตอนนี้เป็นถั่วฝักยาว หันมาทางนี้บ้าง ตอนนี้เป็นถั่วฝักยาวที่กำลังขึ้น แล้วก็มี ดาวเรือง ดาวเรืองนี่ยังไม่มีวี่แววว่าจะเป็นดอก ไม่มีวี่แววว่าจะเป็นดอกเลย ค่าแต่งาม งามหลาย แต่บ่เป็นดอก ปลูกใส่กล่องโฟม แล้วก็จะมาดูแตงกัน แตง ตัวนี้เป็นแตง แตงกำลังขึ้นนะคะ แตงกำลังขึ้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นพริกที่ปลูกใส่กระสอบ นี่ พริกปลูกใส่กระสอบ นี่ นี่ เป็นพริกที่ปลูกใส่กระสอบนะคะ 3-4 ต้น 2-3 ต้นนะคะ แตง ก็เฮ็ดไปหน่อยๆหน่อยๆไปนะคะ นี่มาตรงนี้บ้าง ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้ง กำลังงาม ตัวนี้เป็นกวางตุ้งกำลังสวยเลย อันนี้ก็เป็นคะน้า สวนน้อยๆที่สมุทรปราการนะคะ <laughs> มียีราฟแล้วก็น้องวัวเฝ้า เขาไปเบิ่งข้างในปะ ตอนนี้ดอกกุหลาบ กุหลาบที่ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งงวดก่อนนี่เป็นสีเหลืองนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเพิ่นเป็นสีนี้เป็นจังไดคือเป็นสีนี้ <laughs> น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม นี่ ผักคะน้าเริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้วเพื่อนๆนู่นเห็นไหมนี่ เริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ ตอนนี้ก็ใส่ถุง นี่ใส่ถุง นี่นะคะ ใส่ถุง งาม แล้วก็คือเป็นผักหอม อันนี้เป็นสวนเล็กๆนะคะ ตอนนั้นก็เป็นผักหอมที่กำลังลงใหม่ ผักหอม มีสวนดอกไม้ ตอนนี้ก็เป็นดาวเรือง ดาวเรืองกำลังงามเลย ส่วนผักหอมแดงนี่บ่ได้กินแล้ว นกกระจิบเพิ่นเอาไปกินเบิด <laughs> นกกระจิบเอาไปกินหมดเลย นี่สวยไหม งามอยู่เด้อ เห็นแต่ว่า นะคะ นี่สวย สวยนะคะเพื่อนๆ สวยไหม ตัวนี้ก็ผักคะน้า ตัวนี้ก็กวางตุ้ง ส่วนตัวนี้เป็นวอเตอร์เคส ต้นมะม่วงที่ขึ้นน้ำเอาบ้านไปเรื่อยๆนะคะ สวย สวยค่ะ สวยไปเรื่อยๆเลย ตัวนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ ดูดอกเขา ดูดอกเขาค่ะ เพิ่นกำลังโดนแดดกำลังเริ่มบานนะคะพี่น้อง นี่สวย สวย สวยค่ะ แล้วก็มีสี นี่ อยากได้สีเหลือง <laughs> ตัวนี้เป็นสีเหลือง สีเหลือง ก็จะมีสีขาว ขาวบริสุทธิ์ ผสมผสานแล้วก็ผสมผสานไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องจ้า สวยค่ะ ส่วนสวนแปลงนี้เป็นของพี่สาว พี่สาวเพิ่นถ่ายมาฝาก เพิ่นปลูกสวนอยู่โคราชนะคะ ตอนนี้เป็นสวนเล็กๆที่โคราช บอกให้ถ่ายทั้งนอน พี่น้องบอกให้ถ่ายทั้งนอนก็ไปถ่ายทั้งตั้ง เว้านำผู้เฒ่าเฮ็ดบ่เป็น ทำไม่เป็น ถ่ายไม่เป็น แต่อยากทำอยากถ่ายนะคะ บอกว่าให้นอนโทรศัพท์ลงว่าซั่น เพิ่นถ่ายเพิ่นก็อยากอวดผักเพิ่น งามของเรานะคะ งามของเราอยู่ มีผักอีตู่ ตอนนี้ก็มีผักนางตู่นะคะเพื่อนๆ ผักนางตู่ งามงามพี่น้อง สวนเรา สวนผู้เฒ่า <laughs> สวนผู้เฒ่า คนเคยปลูก คนเคยปลูก เคยเฮ็ด เคยทำเนาะพี่น้อง ไปอยู่ไสก็ต้องเฮ็ดกิน ลำพังก็จะซื้อกินหลายก็บ่ทนเงิน เบิ่งผักกาดขาวเลาพี่น้อง ผักกาดขาวเลาเป็นพันธุ์หยังบุ แต่ว่าใบงามงามพู้นน่ะ เบิ่ง ใบงามขนาด นี่ งามของเราอยู่นะ เป็นสวนเล็กๆที่อยู่ที่โคราชค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เป็นสวนเล็กๆอยู่ที่โคราชนะคะ เราเฮ็ดของเรา เราเห็นผักเรางาม เราก็อยากเอามาอวด <laughs> เอาผักเอื้อยไปลงให้นำแหน่ล่ะ เพิ่นว่า ก็เลยบอกเพิ่นว่าถ่ายมาติล่ะ ก็เลยว่า เพิ่นก็ถ่ายมาให้พี่น้อง เบิ่งผักเลาติล่ะ งาม เพิ่นเห็นผักเพิ่นงาม เพิ่นก็อยากอวดของเพิ่น แต่ว่าก็ยังมีคนอิจฉาเนาะพี่น้อง เบิ่งผักหอมนี่ ผักหอมตัวนี้เราไปซื้อเป็นต้นมาในตลาดนะคะ ซื้อเป็นต้นมาแล้วเราก็มาเด็ดใบมันกิน แล้วก็เอาต้นมันไปปลูกฝังดินไว้ เพิ่นก็เป็น มีมะเขือเทศ มีผักสะระแหน่ นี่ก็คือผักสะระแหน่เลา เลาเฮ็ดมันก็งามของเลานะคะ แล้วก็ยังมีคนอิจฉา เห็นบักถั่วเลา บักถั่วเลาเป็นหน่วย มีคนไปลักของเลาแหม ลักเก็บบักถั่วเลาไปกิน นี่ก็คือโหระพานะคะเพื่อนๆ นี่เป็นโหระพา นี่ งามของเลาอยู่เด้อ <laughs> เลาพามาเบิ่งบักถั่วเลา บักถั่วข้างเลา เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยแล้ว เขาเจ้าก็มาลักเก็บของเลา ก็ยังว่า นี่ นั่นเลาเฮ็ดของเลาน้อยน้อยจั่งซี้ก็ยังมีคนมาลักเอาอยู่ <laughs> มีคนมาลักเก็บของเลาอยู่ พู้นน่ะ เลาก็จ่มเสียดายของเลานะคะ จ่มเสียดาย มีฮอยเก็บ เลาว่า ว่าสิไปเก็บบักถั่วมาตำ เลาว่า ไปฮอดเขาเจ้าเก็บไปก่อนแล้วว่าซั้นว่า <laughs> พอได้เก็บตำของเลาอยู่นะคะ เลาปลูกน้อยน้อยก็พอได้เก็บตำ แล้วก็พอได้มีคนลักของเลาอยู่เด้อ <laughs> เนาะพี่น้องว่าบ่